สวัสดี สวัสดีนะครับทุกท่าน เพื่อนร่วมอาชีพในวงการก่อสร้างนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องบางเรื่องนะครับไม่ที่มี เกี่ยวกับงานก่อฉาบนะครับ แล้วก็งานจับเสียม ตอนนี้ก็ฉาบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ จับเสียมคานเพื่อที่จะจบงาน นะครับ ส่วนเสาอะไรต่างๆเราฉาบเรียบร้อยแล้ว ก็ ความสะอาดก็ทยอยทำนะครับผม ทำอยู่ทุกวันครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์หน้างานก็เกะกะไปหน่อยหนึ่งนะครับ ด้วยประมาณนี้ ก็ ส่วนแผงที่ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เราพยายามจะไม่ให้ ปนเปื้อนนะครับ พยายามแซะที่ปูนที่มันเกาะอยู่ นะครับ เน้นเรื่องความสะอาดนะครับงานก่อฉาบถ้า งานจะออกมาดีแค่ไหน ถ้าความสะอาดไม่ได้มันก็ ไปยากลำบากพอสมควรนะครับผมในการผ่านงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือผนังที่เราฉาบเสร็จเรียบร้อยเนื้อปูนประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปถ้าทุกท่านอยากเห็นว่าการจับเสียมเป็นยังไงฉาบเป็นยังไง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอย่างละเอียดยิบเลยครับ อันนี้ยืนยันนะครับประสบการณ์มา10กว่าปี เกือบ20นะครับคืออยู่ในงาน ก่อฉาบนี้มาโดยตลอดนะครับผม นะครับนี่ก็คือโม่ที่ ช่วยทุนแรงเราเยอะนะครับ เปรียบเสมือนว่า มหาศาลเลยนะครับ ถ้าเราไปผสมเองเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะ ไม่ไปทำอย่างอื่น แต่ถ้าเรามีโมก็ดีไปอย่างหนึ่งไม่มีโมเราก็ฉาบได้หมดครับอันนี้ก็ช่างของเรานั่งพักหลังจากที่เรา จับเสียมคานเสร็จแล้วก็คาดว่าพรุ่งนี้ก็ครึ่งวันนะครับคานทั้งหมด ครับเฉพาะคานอย่างเดียวนะครับ เสร็จปุ๊บ